สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ของทวีคนเดิมสุกูสุคนครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พบพ้อกับ คลิปของอาจารย์แบงค์เลยพี่น้องเด้อเลขวิ่งเพิ่นปล่อยตัวงวดนะครับหลังเลขออกนะครับมื้อวานเมื่อก่อนนี้นะครับเพิ่นได้ส่งแนวทางมาให้ นะครับสำหรับเลขวิ่งของอาจารย์แบงค์นะครับ เอาดีบลงให้พี่น้อง FC สายวิ่งสายรูดให้ได้เบิ่งได้ชมกันเร็วๆพี่น้อง นะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเด้อขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับพี่น้องเขามาแล้วฝากพี่น้องกดแชร์ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนำในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผู้ละ2แค่3แค่พี่น้องแค่ออกไปหลายๆในเด้อนะครับช่วยแค่ให้ลูกให้หลานนำแน่ นะครับเพราะว่านะครับช่องทางของทวีคนเดิมนะครับยัง ถือปิดกั้นความมองเห็นอยู่พี่น้องนะครับพี่น้องซอยแค่พี่น้องก็จะได้เห็นนำกันพี่น้องเนาะแค่ออกสาธารณะเด้อพี่น้อง นะครับขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนล่วงหน้านะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามาติดตามรับชมรับฟังขอบคุณลูกหลานสู้ขู่ทุกคนทุกไลค์ทุกแค่ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณความหักความแพงความเมตตาความสงสารจากพี่ของน้อง สู้ขู่ทุกคนที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับขอบคุณพี่น้องที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อนะครับขอบคุณที่พ่ออีเมนะครับที่ยังให้ความหักความเมตตาความสงสารช่องน้อยๆช่องกำพร้ากำพ้อยพี่น้องช่องกำพร้านะครับช่องนะครับช่องก็ช่องผู้เดียวพี่น้องนะครับบ่มีทีมงานคือเพิ่นนะครับการเดินทางก็ใส่รถมอไซค์พี่น้องนะครับเดินทางก็ไปนอนนำนะครับคำใส่นอนหันพี่น้องนะครับสำหรับมอไซค์มันเดินทางกลับอำเภอชุมแพบ่ได้พี่น้องเนาะเอาเฮาก็ไปหาตลอดหาตัวเลขมาตอนพี่ฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคนพ่อได้เบิ่งได้แย่งพ่อได้เบิ่งได้ชมนำกันถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็คอยจัดพี่น้องก็คอยหาลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องนะครับพี่น้องบ่มักพี่น้องเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอขอบพระคุณพี่น้องที่เขาอกเข้าใจพี่น้องเนาะเอาทางช่องก็เว้าเพื่อจะได้เอาเวลาพี่น้องเวลากับ8นาทีขั้นต่ำที่สุดพี่น้อง8นาที10นาทีถึง15นาทีพี่น้องเหมาะนะครับ10นาทีนี่เหมาะพอดีพี่น้องเนาะก็เว้าเกียร์เวลาพอได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับคันบ่เว้าเกียร์ไปนำทางช่องก็บ่มีแนวขายพี่น้องสำหรับทางช่องใหญ่ๆเพิ่นก็มีขายสบู่ยาสีฟันขายครีมขายเครื่องสำอางพี่น้องขายกาแฟ นะครับทางช่องทวีคนเดิมช่องน้อยๆอยู่พี่น้องนะครับขอฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนให้กำลังแรงใจกันฮักกันแพงกันพี่น้อง นะครับอย่าท้อทิ่มเป้าปากกันเด้ออย่าฝ่าจมพอหายนะครับว่าทวีคนเดิมเว้าดูพี่น้องบ่เว้าดูก็บ่ได้พี่น้องบ่ครบ8นาทีนะครับเห็นอกเห็นใจกันพี่น้องนะครับเห็นอกเห็นใจลูกหลานนำในเด้อนะครับบ่อยากเว้าหลายดอกพี่น้องเมื่อยนะครับทั้งของก็บ่แข็งแรงอยู่พี่น้องเนาะอยากเว้าน้อยๆแต่ว่ามันเป็นไปว่าได้พี่น้องก็ต้องทำตามกฎเพิ่นนะครับฝากพี่ฝากน้องสู้ขู่ทุกคนเป็นกำลังแรงใจกันฮักกันแพงกันพี่น้อง นะครับอย่าทิ่มอย่าปากันพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทวีคนเดิมขอลงคลิปของอาจารย์แบงค์เลขวิ่งบนวิ่งล่าง นะครับปล่อยต่องวดกันเลยพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับงวดนี้เพิ่นที่มาตัวใดให้พี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาอาจารย์แบงค์นะครับเพิ่นให้นะครับให้ตรงที่นะครับพี่น้องเบิ่งกันเด้อนะครับเพิ่นให้ ครับเพิ่นให้ตรงที่ งวดประจำวันที่ 16 ที่ผ่านมาพี่น้องนะครับอาจารย์แบงค์เพิ่นให้ นะครับให้ 0 กับ 1เลยพี่น้องนะครับ เอาแอดกับท่านได้เตรียมพร้อมนะพี่น้องนะครับเว้าไปก่อนแล้วมาจับสมุด นะครับพระท่านได้นั่นดีปันใดก็เป็นอย่างพี่น้องนะครับของพี่น้องคงจะเห็นนะครับ สถานที่กะ นี่แหละพี่น้องนะครับ ได้เรียกมาหม่องใดตอนใดรีบลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้โชว์น้ำกันเลยเพราะว่าแอดบ่ได้ระบุสถานที่หม่องใดเด้อพี่น้อง หม่องดีบ่ดีก็ลงตัวเลขได้นะครับเพื่อพี่น้องจะได้ไป จับจองหาซื้อสลากกินแบ่งกันได้ท่านนะครับบ่จำเป็นต้องให้หรูหราพี่น้องนะครับถ่ายทำได้หมดทุกสถานที่นะครับทั้งช่องเฮ้าเน้นที่ตัวเลขเน้นที่เลขบังเน้นที่เลขเข้านะพี่น้องนะครับบ่ได้เน้นที่สถานที่บ่ได้เน้นความหรูหราพี่น้องครับเน้นตรงที่เลขเข้าตรงที่เลขปังสำหรับงวดที่ผ่านมาทั้งช่อง YouTube ทวีคนเดิม18งวด18อาจารย์พี่น้องที่เข้านะครับ18อาจารย์พี่น้องที่เข้าพี่น้องเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเข้าคักเข้าแน่พี่น้องนะครับเอาสำหรับอาจารย์แบงค์งวดประจำวันที่ นะครับ31นี่นะครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้องกันนี่ก็หลักฐานเก่าได้พี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเพิ่นให้0กับ1ออกที่30พี่น้องสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นพี่น้อง มาแน่นอนพี่น้องล้านเปอร์เซ็นต์นะครับให้พี่น้องเบิ่งนับกันนี่คือนะครับหลักฐานเก่าเอามาเว้าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับเพื่อพี่น้องจะเห็นภาพนะครับของเก่าบางท่านก็ว่าบ่เห็นของเก่าอยู่ไสของเก่าคือบ่มาให้เบิ่งแน่ว่าซั่นนี่เด้อของเก่าเพิ่นพี่น้องนะครับเป็นด่างๆดาวๆแน่พี่น้องฝนตกห่ำแอดทวีคนเดิมเปียกเบิดเมื่อวานนี่พี่น้องนะครับเอกสารก็เปียกย้อนที่มอไซค์พี่น้องบ่มีรถใหญ่คือเพิ่นนะครับตากฝนหาหม่องจอดรถบ่มีพี่น้องหาโฮมบ่มีอยู่ถนนใหญ่นะครับขี่พางฝนมานะครับเอกสารเปียกได้เอามาตากแดดเมื่อวานพี่น้องเลยเป็นด่างๆดาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาหวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจพี่น้องนะครับคนเฮาบ่มีก็คือบ่มีพี่น้องนะครับ ไปแข่งกับเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องพี่น้องเบิ่งช่องน้อยๆของทวีคนเดิมเราอย่าไปเปรียบเทียบ ได้กับช่อง YouTube ใหญ่ๆเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับให้พี่น้องแยกแยะนะครับระหว่างช่องเล็กๆน้อยๆนะครับผู้ติดตาม 20,000 กับผู้ติดตาม 5-6 แสนพี่น้องอย่าไปเปรียบเทียบใส่กับเพิ่นพี่น้องนะครับการ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันบ่สั้นเคืองเพิ่นแม้แต่น้อยเดียวพี่น้องนะครับ ห้ามไปเปรียบเทียบใส่กับช่องอื่นช่องใหญ่เพิ่นพี่น้องนะครับ ช่องผมก็ค่อยถูค่อยไถไปค่อยหอยค่อยแขนน้ำป่าน้ำลุงน้ำพี่น้ำน้องนี่แหละพี่น้องนะครับให้พี่น้องเอ็นดูให้พี่น้องสงสารให้พี่น้องเมตตาพี่น้องก็เข้ามากดไลค์พี่น้องมากดแชร์ฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจนำเด้อพี่น้องนะครับเอาสำหรับเลขอาจารย์แบงค์งวดประจำวันที่31กรกฎาคม2566พี่น้อง นะครับอาจารย์แบงค์เพิ่นปล่อยต่องวดมาเลยนะครับเซียนเลขวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับสลับบนสำหรับล่างนั่น เพิ่นให้3กับ0เด้องวดนี้พี่น้องนะครับวิ่ง3กับวิ่ง0พี่น้องนะครับฝากพี่ฝากน้องสู้คู่ทุกคนนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับงวด31กรกฎาคม2566นะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันพร้อมกับหลักฐานเก่าและของใหม่พี่น้องนะครับ มักค่อยจัดขัดค่อยผ่านพี่น้องช่องทางเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นสื่อกลางเป็นเพียงแนวทางให้กับพี่น้องเท่านั้นและพี่น้องเด้อบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ขอบพระคุณพี่น้องที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้อีพออีเมนะครับแคปหน้าจอไว้ทวีคนเดิมกะสิขอเว้าคลิปสั้นๆนะครับ8 นาทีนะครับพ่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพ่อให้พี่น้องได้ไปจับจองหาซื้อสลากกินแบ่งกันพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์แบงค์งวดนี้วิ่งที่3และ0ได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่ง0กับ1พี่น้องเข่าที่30พี่น้องนะครับงวดนี้ที่เข่า0ยังที่เข่า3ยังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่สู่คนให้กำลังแรงใจกันกันฮักกันแพงกันพี่น้องนะครับเอา สำหรับ ช่วงนี้ก็จะเป็นท้ายคลิปแล้วนะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่ทุกคนแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีสู้ขู่สุคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปก็ให้พี่น้อง FC ของทวีคนเดิมนะครับจงร่างกายแข็งแรงประสบแต่ความสำเร็จนะครับความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังตลอดไปพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมที่ขออำลาพาจากพี่จากน้องในคลิปของอาจารย์แบงค์เลขวิ่งบนวิ่งล่างนะครับวิ่งที่3กับ0ที่งวดนี้เด้อนะครับให้เฮงๆปังๆงวดประจำวันที่31กรกฎาคมรวยกันยกช่องเหมือนเดิมนะครับงวด นี่นะครับหวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจของอาจารย์แบงค์พี่น้องเนาะเอาขออำลาพระจากพี่จากน้องอีกรอบหนึ่งพี่น้องสวัสดีครับ